ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวกาชาปองนะครับ เป็นพวก อิมาจิน จาก den o นะครับ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ ก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับ เป็นตัวโมโมทารอสนะครับ ก็จากที่ดูๆนะครับ ก็ลงสีมาค่อนข้างสวยนะครับ จะมีแค่ด้านหลังครับที่ไม่ได้ลงเป็นเส้นสีดำมา นอกนั้นก็โอเคครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าริวทารอสนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ครับ มาต่อกันตัวที่ 3 นะครับ นี่ก็เป็นเจ้าอุราทารอสนะครับ หรือเจ้าเต่าของเราเอง ผมว่าตัวเนี้ยลงสีสวยมากๆเลยครับ ก็จะมีแค่เรื่องพวก detail ด้านหลังครับที่เหมือนจะไม่มีครับ ก็ตัวที่ 4 ของเราก็จะเป็นเจ้ากินทารอสนะครับ ลงสีมาค่อนข้างสวยแล้วนะครับ แต่เหมือนว่าจะไม่ได้เก็บพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับ ก็ตัวนี้จะเป็น อิมาจิน ของเจ้าซีโร่นอสนะครับ เดเนฟก็สวยมากครับ ตัวนี้ไม่มีอะไร มาถึงตัวสุดท้ายของเรานะครับ เจ้าซีกนั่นเอง เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดนะครับ ตัวนี้ผมได้มาถูกมากครับ แถมมือหายด้วย ผมต้องมาทำมือเองใหม่ เห็นไหมครับ สำหรับอันนี้เป็นถ่ายรูปหมู่นะครับ ก็จะมีตัวเสริมมานิดหน่อยครับ เป็นพวกซีโร่นอส นิว den o ครับ แล้วก็มีนิว den o ที่เป็น SIC ครับ แล้วก็ซีโร่นอสร่างเดน ก็สำหรับซีรีส์ den o นะครับ เป็นซีรีส์ที่สนุกครับ ตลกมาก ผมแนะนำให้ไปหามาดูเลย คือพวก อิมาจิน ในเรื่องเนี่ยเด่นมาก ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนชื่องานเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะแปะรูปไว้ให้นะครับ ตามนี้เลย ก็ไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ